บรรยากาศต่างๆเริ่มดูดีมากยิ่งขึ้นหลังจากที่นักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทย จะคาดหวังได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ไปติดตามกันต่อได้ในเทรดช่วง Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสุโชติ ธีระวรรณรัตน์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทย สวัสดีค่ะคุณสุโชติค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ หลายคนคาดหวังความต่อเนื่องของตลาดหุ้นไทยหลังจากทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดมาได้ เราพอมีหวังมากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยปัจจัยต่างๆจากภายนอกเนี่ยถือว่าอยู่ในโซนที่ค่อนข้างเป็นบวกแล้วกันนะครับ ก็คือทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจส่วนใหญ่นะครับยังออกมาดูดีนะก็เลยทำให้ความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยจากทางฝั่งสหรัฐเนี่ยลดลงไปเยอะละนะครับ ขณะที่หลายคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะถ้าตัวเลขเศรษฐกิจดีอย่างนี้เดี๋ยวดอกเบี้ยจะไม่ลงหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมือนกับตลาดการเงินเนี่ยมีการ price in นะครับหรือรับรู้เรื่องของการเลื่อนเวลาลดดอกเบี้ยของเฟดไปมากพอสมควรละ
ครับ
นะครับ Fed Fund Future เนี่ยสะท้อนในเรื่องของการมองว่าปีนี้คงจะปรับลดดอกเบี้ยได้ไม่เยอะมากนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจตอนนี้ก็เลยกลับกลายเป็น sentiment ที่เป็นบวกกับการลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยภายนอกเป็นบวกนะครับ กลับมาดูปัจจัยภายในประเทศเราเองบ้างนะครับต้องบอกว่าผมเชื่อว่าตอนนี้เม็ดเงิน fund flow ที่ไหลเข้ามาตลาดหุ้นไทยในช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีสองปัจจัยนะครับ ยังไม่มั่นใจว่าปัจจัยไหนมากกว่ากันนะปัจจัยแรกนะครับก็คือในเรื่องของการปรับ payout ratio ของหุ้นหลักๆในกลุ่มธนาคารพาณิชย์
ครับ
นะฮะอย่างล่าสุดนะครับตัว เอส ซี บี นะครับมีการปรับ payout ratio ขึ้น แล้วก็ บี บี แอล เองนะครับแบงก์กรุงเทพเองก็มีการปรับในส่วนของ payout ratio เช่นขึ้นอ่าขึ้นเช่นเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนอะไรบางอย่างนะครับว่าทางธนาคารพาณิชย์ไทยเองเนี่ยค่อนข้างสะท้อนส่งสัญญาณว่ามั่นใจในเรื่องของกระแสเงินสด มั่นใจในส่วนของแนวโน้มผลประกอบการปีนี้นะครับว่าน่าจะดีกว่าในช่วงปีปีที่ผ่านๆมานะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่หนุนในเรื่องของเม็ดเงิน fund flow ได้บ้างนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็จะเป็นในเรื่องของมาตรการคุมเข้มของทางตลาดหลักทรัพย์นะฮะในเรื่องของ robot trade แล้วก็การ short selling นะซึ่งตรงนี้แม้ว่ามาตรการที่ออกมาจะไม่ได้เข้มงวดเหมือนกับทางจีนกับเกาหลีใต้นะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นมาตรการหนึ่งที่มีการ action ออกมานะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตนะครับในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานี้เนี่ยวันไหนที่มีข่าวว่าทางกลตกับทางตลาดหลักทรัพย์จะ action ในเรื่องนี้เนี่ยมักจะมีแรงซื้อกลับจากต่างชาติระยะสั้นๆนะระยะสั้นๆนะครับเหมือนเป็นลักษณะของการ short covering นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าเม็ดเงิน fund flow จะต่อเนื่องไหมนะครับจะกลายเป็นว่านักลงทุนต่างชาติจะลุยหุ้นไทยแล้วหรือยังนะตอนนี้ต้องบอกว่าผมขอรอสักนิดหนึ่งนะตอนนี้ยังไม่มั่นใจก้ำกึ่งระหว่างเป็นลักษณะของ short covering หรือเป็นลักษณะของการที่เม็ดเงินไหลกลับเข้ามาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ดูเป็นวันต่อวันสักนิดหนึ่งนะฮะขอระยะเวลาสักหนึ่งสัปดาห์แล้วกันนะให้เม็ดเงิน
ฮะ
fund flow เนี่ยไหลเข้าสุทธินะเป็นบวกสุทธิต่อเนื่องสักหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราถึงจะมั่นใจได้ว่าไม่ใช่การ short covering สั้นๆนะครับ
ครับ
ค่ะ ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ มันยังพอจะมีปัจจัยอื่นๆที่นักลงทุนรอคอยเพิ่มเติมด้วยไหมคะ ระหว่างที่กำลังรอนะคะว่านัยยะสำคัญในการกลับเข้ามาซื้อสุทธิของตลาดหุ้นไทยในฝั่งต่างชาติเนี่ยเป็นอย่างไร มองเข้ามาในเศรษฐกิจในประเทศเรามีปัจจัยที่จะเข้ามาสนับสนุนบ้างไหมคะ
ครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าอย่างตัวเลขภาคอุตสาหกรรมนะฮะที่ที่มีการรายงานในส่วนของ ภาคยานยนต์เนี่ยก็ถือว่ายังชะลอตัวอยู่นะเพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยเศรษฐกิจตอนนี้นะครับผมเชื่อว่า factor เดียวที่ยังเป็นบวกอยู่ก็คือในเรื่องของภาคการท่องเที่ยว
ครับ
นะฮะแล้วก็อาจจะรวมไปถึงการบริโภคซึ่งการบริโภคเนี่ยต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเป็นเงินนอกนะฮะเป็นเงินจากนักท่องเที่ยวที่ใช้บริโภคในไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังคงคาดหวังได้อยู่นะครับว่าตัวเลขการบริโภคในประเทศเนี่ยกับการท่องเที่ยวเนี่ยยังน่าจะยังดูดีอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับเราก็คงจะไปรอลุ้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะครับที่เม็ดเงินลงทุนภาครัฐเนี่ยจะเริ่มการอัดฉีดนะที่มันล่าช้ามาในปีที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ปัจจัยที่รออยู่ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆก็คงจะเป็นประมาณนี้รวมถึงนะครับรวมถึงในเรื่องของเม็ดเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าจะเข้ามาในช่วงของเดือนไหนแต่ว่าถ้าเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นการกระตุ้นการบริโภคในประเทศอีกมุมหนึ่งนะครับอย่างที่หลายหน่วยงานเนี่ยก็คาดการณ์กันว่า
ครับ
จี ดี พี ของไทยในปีนี้ก็มีส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องของ
อืม
Digital Wallet กันนะครับ
ครับ กลยุทธ์เอายังไงดีครับ หลายคนพอเห็นขึ้นมาก็พอไม่ขายเนี่ยมักจะกลับลงไป รอบนี้ต้องทำยังไงฮะ
ครับอย่างที่บอกตอนนี้ไม่มั่นใจนะครับนักลงทุนก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นเพียงแค่การ
อืม
short covering หรือเป็นการซื้อกลับจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามกลยุทธ์ตอนนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับเลือกหุ้นที่ลงมาเยอะๆนะฮะแล้วก็พร้อมที่จะ rebound กลับได้พื้นฐานดีๆ valuation ต่ำๆนะหุ้นประเภทนี้เนี่ยมักจะอย่างน้อยก็ถือว่าปลอดภัยนะครับแล้วก็อีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราจะไปมองในส่วนของภาพรวมตลาดเข้ามาประกอบนะครับผมอยากให้ดูจุดตัดสินใจที่บริเวณ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้า หนึ่งสี่ศูนย์ห้า นะครับถ้าเกิดว่าผ่าน หนึ่งสี่ศูนย์ห้า ได้เนี่ยในเชิงของเทคนิคน่าจะมีสัญญาณซื้อต่อเนื่องได้อีกนะครับตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะในเรื่องของการเก็งกำไรต่อเนื่องหรือไปรอขายด้านบนนะครับก็จะมีแนวต้านที่เป็นเป้าหมายถัดไปคือบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ แต่ถ้ายังไม่สามารถผ่าน หนึ่งพันสี่ร้อยห้า จุดได้เนี่ยอาจจะมีการวกกลับนะครับอย่างที่กังวลกันนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงถ้าไม่ผ่านอาจจะต้องมีการขายล็อกกำไรมาบ้างบางส่วนนะครับ
ครับ
ค่ะ
อา
มี top pick สำหรับนักลงทุนไหมคะ โซนล่างที่มีลุ้น rebound อะค่ะ
ครับสำหรับหุ้นตอนนี้เนี่ยตัวที่ลงมาล่างๆส่วนใหญ่นะครับที่ผมมองไว้จะเป็นหุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะค้าปลีกส่วนใหญ่เนี่ย valuation ค่อนข้างถูกนะครับตัวที่วันนี้ผมมองก็จะเป็นตัว Home Pro
ครับ
นะ Home Pro นะครับตอนนี้ forward พี อี อยู่แถวๆยี่สิบเท่านะครับซึ่งต้องบอกว่าหลุดกรอบลบสอง เอส ดี คือต่ำมากนะฮะถ้าจะ
อืม
ทางสถิติถ้าไม่เคยเห็นในเคสนี้นะฮะซึ่งขณะนี้เนี่ยในปีนี้เองผมก็เชื่อว่า ในเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์ผู้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่นะครับที่เป็นผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยยังมองบวกกันอยู่เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไม่น่าจะกระทบมากนักในเรื่องของสินค้าตกแต่งบ้านนะรวมถึงหน้าร้อนปีนี้เนี่ยน่าจะมียอดขายแอร์เข้ามาช่วยหนุนด้วยนะครับสำหรับตัว Home Pro ก็เป็นหุ้นถูกที่ outlook ยังดูดีไม่ได้แย่มากนะนะครับแล้วก็มาอีกตัวหนึ่งที่วันนี้ทางฝ่าย research เราก็มีการออกบทวิเคราะห์นะครับผมเชื่อว่าผลประกอบการดีต่อเนื่องแล้วก็ดีกว่าที่คิดเนี่ยก็คือตัวปั๊มน้ำมัน พี ที จี นะ พี ที จี นะครับตัวนี้ก็อิงกับในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยส่วนหนึ่งนะครับรวมถึงธุรกิจร้านกาแฟของเขาด้วยนะครับก็อิงกับภาคการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ถ้าจะไปมองหุ้นที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวโดยตรงนะครับผมก็มองว่าตัวที่มันยังถูกอยู่นะฮะยัง
ครับ
laggard อยู่นะครับก็จะเป็นตัว เอส เอช อาร์ นะครับหรือโรงแรมในกลุ่มของสิงห์นั่นเองนะครับตัวนี้ price to book อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เท่าเท่านั้นเอง
โอเค
นะขณะที่ผลประกอบการก็ถือว่าดูดีนะครับ
ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณคุณสุโชตินะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ